สวัสดีค่ะ อาจารย์แต่นะคะ อาจารย์ธิติมาเกตแก้วค่ะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ ซึ่งเจลแอลกอฮอล์ล้างมือตัวนี้นะคะ เป็นสูตรที่ปรับ สูตรมาจากของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ ซึ่งส่วนประกอบของเจลแอลกอฮอล์ล้างมือก็จะประกอบด้วยคาร์โบพอลนะคะ ตัว TEA นะคะกลีเซอรีน แล้วก็แอลกอฮอล์ 95% นะคะ แล้วก็จะมีน้ำสะอาด แล้วก็สี แล้วก็กลิ่นนะคะ ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็คือเป็นตัวช่วยทำให้เจลมีความน่าใช้มากขึ้นนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะคะ เราก็ตัวแรกที่เราจะทำเราก็จะเตรียมตัวคาร์โบพอลนะคะ ตัวนี้แช่กับน้ำเป็นเวลา 1 คืนก่อนนะคะ เพื่อที่ให้ตัวคาร์โบพอลค่ะกับน้ำ อิ่มตัวด้วยน้ำซึ่งจะทำให้เราเนี่ยทำง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะชั่งตัวคาร์โบพอลนะคะ คาร์โบพอลเราจะใช้อยู่ที่ 5 กรัมนะคะ เราก็จะชั่งคาร์โบพอลมา 5 กรัมนะคะ เทลงไปในภาชนะ ภาชนะที่ใช้เนี่ยจะเป็นภาชนะที่เป็น ที่เราสามารถหาได้ในบ้านก็ได้นะคะ ตัวนี้เราก็จะ 5 กรัมนะคะ แล้วก็เราจะเติมน้ำอยู่ที่ 200 มิลลิลิตรหรือ 200 ซีซีนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ 1 คืนนะคะ ค่ะ หลังจากที่แช่มา 1 คืนแล้วนะคะ เราก็จะได้ตัวคาร์โบพอที่อิ่มตัวด้วยน้ำแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตีนะคะ โดยใช้ตะกร้อ ที่ตีไข่อะค่ะ กวนให้มันเข้ากัน ตีให้มันเข้ากัน หลังจากที่เราแช่นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราตีจนเนื้อมันเนียนแล้วนะคะ เราก็จะเติมตัวกลีเซอรีนนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับมือนะคะทำให้มือเนี่ย นุ่มนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราใช้เจลล้างมือเนี่ย มันจะสามารถใช้ได้บ่อยครั้งขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้แอลกอฮอล์อย่างเดียวเนี่ย มันจะทำให้มือแห้งได้นะคะ ซึ่งกลีเซอรีนตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่ 10 มิลลิลิตรนะคะ หรือว่า 10 ซีซีนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็คนตัวกลีเซอรีนให้เข้ากับตัวคาร์โบพอที่อิ่มตัวด้วยน้ำนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเติมกลีเซอรีนนะคะ ผสมกับตัวคาร์โบพอที่อิ่มตัวด้วยน้ำแล้วนะคะ เราก็จะเติมตัวแอลกอฮอล์นะคะ 95% นะคะ ปริมาณ 1 ลิตรนะคะ หรือว่า 1,000 ซีซีลงไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ กวนคาร์โบพอนะคะ ให้ละลายไปกับตัวแอลกอฮอล์ที่เราเทลงไปนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเติมตัว TEA นะคะตัวนี้ตัว TEA เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ขึ้นเนื้อเจลนะคะตัวนี้นะคะ TEA นะคะเราก็จะเติม TEA อยู่ที่5 cc นะคะหรือ5มิลลิลิตรนะคะ ตอนเติม TEA เราจะไม่กวนแล้วนะคะ เราจะเติม TEA ไปที่5มิลลิลิตรนะคะเติมลงไป แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเติม น้ำนะคะน้ำเราใช้น้ำสะอาดนะคะน้ำที่ใช้ก็จะเป็นน้ำดื่มหรือว่าน้ำดื่มบรรจุขวดน้ำกรองนะคะหรือน้ำต้มก็ได้นะคะอันนี้เราจะเติมอีกที่ประมาณ100 ml นะคะหรือว่า100 cc นะคะ หลังจากเติมลงไปเราก็จะกวนเบาๆนะคะ ค่ะหลังจากที่เรากวนจนมันขึ้นเป็นเนื้อเจลแล้วนะคะเราก็จะมาเติมสีกับกลิ่นให้ดูน่าใช้มากขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็น ตัวกลิ่นนะคะกลิ่นที่เราใช้ก็คือกลิ่นจอร์นสันซึ่งกลิ่นเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราชอบกลิ่นไหนเราก็ใช้กลิ่นนั้นได้นะคะ เราจะเติมกลิ่นไปที่1มิลลิลิตรนะคะหรือว่า1 cc นะคะ แล้วก็กวนให้เข้ากันนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเติมสีนะคะสีอันนี้คือเป็นสีผสมอาหารนะคะซึ่งสามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะคะซึ่งสีเนี่ยเราอยากได้สีอะไรเราก็ใช้สีนั้นได้ค่ะแต่วันนี้ที่เราใช้คือสีฟ้านะคะ สีเราจะเติมอยู่ที่ประมาณ3หยดนะคะ3หยดนะคะ เราก็จะกวนผสมให้เข้ากันนะคะ ถ้าเราไม่ชอบความเข้มของสีอะค่ะเราสามารถเพิ่มปริมาณสีลงไปได้นะคะตามความชอบเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้ รับเชิญ <laughs> ได้แขกรับเชิญนะคะกิตติมศักดิ์ของเรามานะคะก็คือท่านคณบดีนะคะจะมาช่วยเทบรรจุขวดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ แล้วเราก็จะเทใส่ภาชนะเป็นเหยือกนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการเทนะคะ ขวดที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็คือขวดขนาด 500 ซีซีหรือ 500 ml นะคะ แอลกอฮอล์ที่เราได้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 74% นะคะ ไว้สำหรับฆ่าเชื้อนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เทเสร็จแล้วนะคะ บรรจุขวดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ปิดฝานะคะ เราก็จะได้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือตัวนี้ออกมานะคะ ซึ่งเจลแอลกอฮอล์ล้างมือตัวนี้นะคะ เราก็ได้ผ่านการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์บริการนะคะ ตอนนี้ตัวนี้นะคะ สูตรนี้ก็คืออยู่ที่แอลกอฮอล์ 74% นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ เป็นสูตรที่ทุกคนเนี่ยสามารถนำไปทำที่บ้านได้นะคะ ซึ่งถ้าใครต้องการสูตรนะคะ สามารถติดต่อได้ที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ